สุดหวาดเสียว รถรับส่งนักท่องเที่ยว เบรกแตก พุ่งตกเขาคิชฌกูฏบาดเจ็บถึง 13 คน เจ้าหน้าที่เร่งเข้มงวดคิวจัดการรถนำทุกคันเข้าเช็คด่วน เคยไปเขาคิชฌกูฏกันไหมครับ คนที่เคยไปแสวงบุญเนี่ยจะพอทราบกันอยู่แล้วว่ารถโดยสารที่พาขึ้นและลงเขาคิชฌกูฏเนี่ยขับได้มันและหวาดเสียวขนาดไหน คือด้วยความที่มันเป็นทางลาดชัน มีทั้งซอกหลืบเลี้ยวเลาะไปตามหุบเขา ด้านข้างก็มีเหวอีก และทุกคันขับสวนกันไปมา พร้อมใช้ความเร็วกันพอสมควร ถ้าคนขับไม่ชำนาญพื้นที่ และสภาพรถดีพอเนี่ยอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามาว่ารถให้บริการนักท่องเที่ยว งานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏหรือพระบาทหลวง ประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากระบบเบรกขัดข้องทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 13 ราย รวมคนขับด้วย และหลังเกิดเหตุได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยส่งโรงพยาบาล ล่าสุดผู้บาดเจ็บกลับบ้านได้แล้ว 5 ราย โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวอีกว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มีการตรวจเช็คสภาพรถทุกสัปดาห์ ทั้งคิวรถวัดพลวง และคิวรถวัดกระทิง หลังจากนี้จะประสานผู้ประกอบการ ให้นำรถทุกคันเข้าตรวจเช็คระบบช่วงล่าง และเบรกโดยด่วน และเพิ่มความถี่มากขึ้น โดยอุทยานจะร่วมตรวจสอบด้วยส่วนนายพีรศักดิ์สนั่นเครื่องในอำเภอเขาคิชฌกูฏได้กล่าวว่ารถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้ตกลงไปในแนวเหวนะ เป็นลักษณะของการชนที่แนวหินข้างไหล่ทาง ซึ่งเป็นขาลงจากภูเขา หลังจากนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลงมาจากพระบาทพลวงแล้ว ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมีความเป็นห่วงและย้ำให้ดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างดีที่สุดรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และคณะผู้จัดงานจะติดตามดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างใกล้ชิด และช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ และใครที่เคยไปเขาคิชฌกูฏก็สามารถมาเล่าประสบการณ์การเดินทางหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวช่องฮิต